สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ตอนเช้าๆก็มาถ่ายภาพวิดีโอน้องแมวเหมือนเดิมนะคะ อยู่บ้านพักครูค่ะพี่น้อง ไปไหนครับ ไปไหนครับ ดูดูดูเจ้าดำเจ้าเจ้าดำกัดแม่โอ้ย โอ้ยเจ็บลูกเจ็บเจ็บเจ็บอย่าหยอกแรงมันเจ็บ ดูดูดู มันคือที่คันแขวค่ะพี่น้องเบิ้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 ง กัดได้กัดดีเนาะกัดมือคนเนี่ย ครับผมครับผมเบาๆลูกเบาๆเบาๆครับเบาๆครับดูดูดูเจ้าทองดำ โอ้ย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 เจ็บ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  เล่นแรงแท้ลูก เล่นแรงแท้ มีแรงแล้วเหรอเช้าเช้าอ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อทองดำครับผมนี่ค่ะเจ้าทองดำ เจ้าทองดำดื้อ จอมซน เป็นไงลูกฮะ ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเสียงเครื่องซักผ้า ก็จะ วุ่นวายสักหน่อยหนึ่งตอนเช้าเช้า ไปไหนหมดลูกฮะ ไปไหนหมดเนี่ย ไหนแม่ดูที่ทำอะไรกัน สวัสดีครับ ดูดิดูสิน้องแมวทำอะไรอยู่บนบ้าน ดูสิดูสิดูสิ ดูโอ้โทษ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 ค่ะโทษ อ่ามาอยู่ตรงนี้เองนี่ค่ะนี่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  อยู่บนบ้านค่ะพี่น้องโอ้ยเจ้าเสือสวยจังเลยหนูหาอะไรลูกหาจิ้งจกเหรอฮะ เสือครับหาจิ้งจกแล้วลูกฮะ อันนี้ใครนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ ผมชื่อกวางทองครับ ผมชื่อกวางทองครับ เป็นไรฮะ นอนเฝ้าพี่น้องเสือเหรอ ผมชื่อกวางทองครับผม นอนเฝ้าน้องน้องปีนขึ้นบน อ่าบน นู่นเนี่ย บนลูกลูกกรง สวัสดีครับ ผมชื่อกวางทองครับผมดูค่ะพี่น้อง น่ารักน่าชังค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากัน วันนี้ถ่ายอยู่บนบ้านชั้นสองค่ะพี่น้อง ถ่ายภาพน้องแมวสวยๆให้เบิ่งนะคะเด้อ อันนี้ใครเอ่ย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  เขาจะหยอกกันตามภาษา หยอกกันตามภาษา ว่าเขาจะหยอกกันตามภาษา ตามภาษาไก่อูเหรอลูกนี่ อันนี้คือเจ้า เจ้าทองกราว เจ้าทองกราวลูกแม่ มองอะไร โอ้ย ขึ้นไปสูงจังเลยลงมา อันนี้ชอบปีนป่ายมากเลยนะ เจ้าเสือ เสือลงมาเลยลูก อืม หนูเป็นลิงหรือเป็นแมวลูกฮะ เป็นลิงหรือเป็นแมว เอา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  น่าจะเป็นลิงน้อยหรือเปล่าเนี่ยลูกฮะ เป็นลิงน้อยหรือเป็นแมวลูก น่าจะเป็นลิงนะชอบปีนป่ายขนาดเนี้ย ตามค่ะพี่น้อง ตามตามตาม ตามไปดู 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 ออกมาลูก ออกมาแล้ว ออกมา ออกมา ออกมาเร็ว ออกมา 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 ถ้าไม่ออกมาผิดแล้วนะ นี่ มืดตื้อๆเลย มาแล้วค่ะ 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 มาดูคน มาดูแมวกินข้าวค่ะพี่น้อง นี่ มาแล้ว หิวใหญ่เลยกินใหญ่เลยเอา เล่นแล้วก็มากิน เจ้าทองดำกับเจ้ากวางค่ะพี่น้อง เอาเอาเอาหัวอาหารติดเหรอ อ้าว เป็นอะไรลูก เป็นอะไร หัวอาหารติดคอเหรอลูกฮะ นี่ค่ะ น่ารักน่าชัง นอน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 ให้แม่ถ่ายเนี่ย ไม่ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ทำอะไรครับ ทำอะไร คันเหรอลูก นี่ค่ะ เจ้ากวางน่ารักที่สุดเลย กวางทองครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วกวนอีกแล้ว กดทำไมแรงจังกดจนทรายออกนอก
โอ้สวยจังเลยสวยจังเลย สวยจังเลยครับ นอนเล่นเหรอครับ นอนเล่นเหรอครับ อ่ะ ตัดมาดูเจ้าทองดำกับเจ้า หมีทองกินหัวอาหารค่ะพี่น้อง อย่างอร่อยอร่อยเบิ้ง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  นี่ค่ะ สีดำ ดำขาว ดำดำพี่น้องคนดำจนเป็นมันเลย ว้าว สุดโล แล้วก็ไปกินปลาทู อร่อยเลยลูก มาออกมากินตรงนี้เลยมา มา มา มากินตรงข้างนอกเลย อร่อยปลาทูมาก กินหัวอาหารแล้วครับ อย่ากินเยอะนะลูก เดี๋ยวหุ่นไม่สวย เดี๋ยวอ้วนนะครับ นี่ค่ะพี่น้อง กินหัวอาหาร อย่างอร่อยอร่อยเลย เจ้า กวางทองกับเจ้าทองดำค่ะ อร่อยไหมลูก ทองดำ กวางทอง โอ้ย น่ารัก น่ารักค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลาการขอบคุณหลายๆเลยนะคะ โคมพันก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิค การสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยนะคะ อยู่น้องแมวกินหัวอาหารอย่างอร่อยอร่อย อีกกลุ่มหนึ่งก็วิ่งเล่นตามอัธยาศัยค่ะ คือที่หิวหลายเนาะเนาะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้อย่ากินเยอะนะลูก ท้องป่องหมดแล้ว กินเยอะแล้วก็อวบอ้วน แล้วก็วิ่งเล่นในบ้านนี่แหละ อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งละ เจ้าทองดำ โอ้เจ้าหมีทอง ตัวนี้ก็ตัวแสบ มาอีกแล้วตัวนึง เจ้าเสือทอง นั่นแหละลูกกินข้าวกับปลาทูแหละ กินข้าวด้วยนะครับ เสือทองกินข้าวคลุกปลาทูพี่น้อง มีสองอย่างให้กิน มาอีกตัวละ ทองกราว กินเสร็จไปไหน กินเสร็จไปไหนครับ บอกแม่ที่กินเสร็จไปไหนเลียปากอยู่เนี่ย เลียปากรวบๆอยู่เนี่ย กินเสร็จดูน้ำ ดูน้ำซักผ้า อร่อยไหมครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ อร่อยไหมครับ กินข้าวคลุกปลาทู เจ้าเสืออร่อยอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ